สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาสปอยล์นิยายเรื่องใกล้แค่พันลี้กันต่อเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น part ที่สองแล้ว เรื่องเนี้ยมันจะมีแต่ความน่ารักน่ารัก มันจะเป็นการแอบรักที่เหมือนการชอบกันทั้งสองฝ่ายมากกว่าในความรู้สึกเรา ถึงแม้เขาจะไม่เฉลยว่าพันลี้ชอบใกล้หรือเปล่า แต่ดูจากการกระทำแล้วก็ น่าจะใช่นะคะ คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละว่าพันลี้น่าจะชอบใกล้ไม่ต่างจากที่ใกล้ชอบพันลี้คือเรื่องเนี้ยมันหลายมุมมองความรักความรู้สึก ซึ่งเราชอบมากๆ แล้วก็ชอบในทั้งตัวละครใกล้แล้วก็พันลี้เขาจะมีความแบบ เหมาะสมกันมากๆ พันลี้จะหยาบคายกับทุกคน แต่จะพูดเพราะมากๆกับใกล้ใจของเรานะคะ เรื่องนี้ดีมากๆ สนุกมากๆ ไม่แพ้เรื่องกี่หมื่นฟ้าเลย อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มสปอยตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ และเราจะตัดกันมาปัจจุบันเลย ไกกับกันก็รอให้พี่ชินเดินออกไปจากโรงอาหารก่อน เขาค่อยหันกลับมาคุยกัน พี่ชินเข้ามาแค่ซื้อน้ำแล้วก็เดินออกไปจากโรงอาหาร โดยที่ไม่เห็นพวกเขาสองคน ถ้าพี่ชินเห็นก็คงจะไม่เข้ามาตั้งแต่แรก พอหลังจากที่พี่ชินจากไปเนี่ย ไกก็สังเกตกันว่ากันมีสีหน้าแปลกๆนะ รู้สึกไม่พอใจเหมือนจะคิดอะไรอยู่ในหัวตลอด และกันดูเหม่อๆด้วย เขาเลยเรียกกันไว้ก่อน กันก็ตกใจที่เขาเรียกนะคะ เขาเลยถามกันว่ามีอะไรเป็นอะไรหรือเปล่า คิดอะไรอยู่แต่กันก็ปฏิเสธนะ คือเขาก็ไม่ได้อยากจะโกหกใกล้หรอก แต่เขาก็ไม่อยากจะพูดไป ไม่อยากจะรื้อฟื้นเรื่องนี้แล้ว แต่เหมือนว่าใกล้จะยังจับผิดเขาอยู่ การปฏิเสธไปว่าก็คิดเรื่องเงินนั่นแหละ กูว่าจะไม่มีเงินคืนใกล้ แต่ใกล้รู้ว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องนี้ เพราะเขาเห็นแววตาท่าทางของกันเวลามองพี่ชิน กันเหมือนโกรธเหมือนแค้นอะไรสักอย่าง เหมือนมีอะไรอยู่ในใจ เขาเลยตัดสินใจบอกกันไปว่ากำลังคิดเรื่องของเขาอยู่หรือเปล่า ใช่ไหม กันก็รู้ว่าตัวเองโกหกไม่ได้ ก็อ้ำอ้ำอึ้งไม่รู้ว่าจะเริ่มบอกยังไงดี เขาเลยตัดสินใจบอกใกล้ไปว่าใช่แหละมันเป็นเรื่องของใกล้ แต่เขาอยากให้มันผ่านวันเกิดใกล้ไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันเกิดใกล้แล้ว ไม่อยากให้ใกล้ไม่สบายใจ แต่ใกล้ก็ตอบไปว่ายิ่งกันทำแบบนี้มันยิ่งทำให้เขาคิดมาก ตอนนี้กันก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกัน เขาก็ไม่อยากให้ทำให้กันรู้สึกไม่สบายใจ ก็บอกมาเลย ตอนนี้เขาเข้มแข็งมากพอแล้ว เรื่องเขากับพี่ชินนะมันผ่านมานานพอสมควรแล้ว เขาทำใจได้แล้ว ตอนนี้ใจเขาเข้มแข็งมากพอที่จะรับฟังเรื่องที่กันจะบอกแล้ว แต่กันก็คิดอยู่สักพักหนึ่งว่าจะบอกดีไหม เขารู้ว่ายังไงใกล้ก็ต้องบังคับให้เขาพูดอยู่ดี เขาก็เป็นห่วงความรู้สึกเพื่อน เพื่อนก็เป็นห่วงความรู้สึกเขา สุดท้ายกันเลยตัดสินใจบอก ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เขาได้รับรู้มา ซึ่งเราน่าจะเล่าผิดไปนิดนึง เขาไม่ได้นัดคุยกันนะคะ กันกับพี่ชินนะบังเอิญเจอกันในร้านเหล้า กันไปร้านเหล้ากับรุ่นพี่ พี่ชินดันรู้จักกับรุ่นพี่เขาอีกทีนึง และมากินเหล้ากับเขาด้วย ตอนแรกเขาสงสัยว่าทำไมพี่ชินมีปัญหากับใกล้ ทำไมถึงหลบหน้าเขา มีอะไรปิดบังหรือรู้สึกผิดอะไรกันแน่ เขาเลยตัดสินใจถามไปในวงเล่าวันนั้นเลย พี่ชินเลยสารภาพออกมาเรื่องราวทั้งหมด และเขาก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ใกล้ฟัง และมีหนึ่งสิ่งที่การเล่าเพิ่มนะคะ ก็คือคนที่ปล่อยข่าวเรื่องกันไปสารภาพรักกับพี่ชินคือทศ พี่ชินก็เป็นคนบอกเขามาอีกทีเหมือนกัน เขาบังเอิญเผลอเล่าเรื่องใกล้ตอนเมา และพอเขารู้ตัวว่าเขาดันเล่าเรื่องนี้ไป เช้ามาเขาก็เลยรีบโทรหาเพื่อนว่าใครปล่อยข่าวเรื่องนี้ ก็ไล่ถามเพื่อนแต่ละคนที่มากินเหล้าวันนั้น แต่มีหนึ่งคนที่ไม่ใช่เพื่อนในสาขา ก็คือทศนั่นเอง เขาเลยรู้ว่าทศเป็นคนเล่า และหลังจากรู้เขาก็โทรไปหาทศบอยทศหยุดพูดเรื่องนี้ แต่มันไม่ทันแล้ว ข่าวได้แพร่กระจายออกไปหมดแล้ว ใกล้ก็ค่อยๆฟังเรื่องที่กันเล่าให้ฟังทีละเรื่องทีละเรื่อง มันค่อยๆเจ็บไปเรื่อยๆเจ็บไปเรื่อยๆ ยิ่งพอมารู้ว่าทศทำแบบเนี้ย แล้วแถมยังเข้ามาเป็นเพื่อนเขาอีก มันยิ่งทำให้เขารู้สึกแย่มากๆ ถึงแม้ปากเขาจะบอกว่าตอนนี้เขาเข้มแข็งแล้ว แต่เขาก็ยังรู้สึกเจ็บกับการกระทำพวกนี้อีก ทำไมคนพวกนี้ไม่เคยมองเห็นถึงใจเขาเลย ทำไมถึงกล้าทำร้ายเขาได้ขนาดนี้ แต่เขาพยายามจะเข้มแข็งต่อหน้ากัน ก็บอกกับกันว่าโอเค เขาโอเค เรื่องมันก็ผ่านมาแล้ว เขาจะเก็บเรื่องนี้มาคิดแต่ไม่เอามาใส่ใจแล้วกัน กันก็พยายามจะถามใกล้ว่าโอเคไหม โอเคหรือเปล่า แต่ใกล้ก็บอกไปว่าโอเค พยายามจะทำให้กันรู้สึกโอเค และมันก็ใกล้ถึงเวลาเข้าเรียนแล้ว เขาเลยพากันเดินเข้าเรียน ระหว่างทางที่เดินไปเรียนกัน กันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเขาไม่ได้เรียนตึกเดียวกับใกล้ ก็เลยแยกกันนะตรงนั้น หลังจากที่แยกกับกัน ใกล้ก็ค่อยๆคิดเรื่องที่กันเล่าให้ฟัง ค่อยๆตีความหมายแต่ละเรื่อง และก็ค่อยเข้าใจแต่ละคน ในบทบรรยายมันเยอะมาก แต่ในที่สุดแล้วใกล้ก็สามารถกำจัดเรื่องนี้ไปได้ ถึงแม้จะรู้สึกเจ็บปวดมากแค่ไหน แต่คนเราก็ต้องเดินไปหน้า อย่ามาจมปักอยู่กับอดีตที่มันผ่านมานานแล้ว เขาไม่อยากเอาเรื่องเนี้ยมาใส่ใจ ระหว่างที่เขาเดินไปเขาก็คิดไป จนมาถึงตึกเรียน เพิ่งรู้ว่ามันใกล้จะถึงเวลาเรียนแล้ว เขาน่าจะเข้าเรียนสาย เขาก็เดินขึ้นลิฟต์ไป ก็มีคนวิ่งกูเข้ามาบอกให้เขาเปิดลิฟต์ เขาก็เปิดลิฟต์รอ แล้วก็ถูกดันเข้าไปในสุด ตอนนี้เขาโดนเบียดหนักมาก แต่เขาพยายามจะทำตัวให้เล็กที่สุดเพื่อจะให้เพื่อนๆเข้ามาได้ และก่อนที่ลิฟต์จะปิดก็มีคนตะโกนเรียกให้เปิดลิฟต์ก่อน และคนที่เข้ามาใหม่ก็คือพันลีนั่นเอง ตอนแรกใกล้ก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเป็นพันลีหรือเปล่า แต่เขาเหมือนได้ยินเพื่อนคนนึงเรียกชื่อพันลี เขาเลยรู้ว่าคนนี้คือพันลี ตอนแรกเขาก็ลังเลอยู่ เพราะว่าพันลีก็ไม่ได้ชื่อโหลขนาดนั้น ต้องเป็นคุณพระจันทร์แน่ๆ เขามั่นใจนะคะ แต่ก็อยากจะให้เห็นกับตา พยายามจะส่องดูว่าใช่พันลีหรือเปล่า แต่ก็ได้ยินพันลีคุยกับเพื่อนหัวเราะเฮฮา ถึงแม้เขาจะจำเสียงพันลีได้ เสียงของพันลีมันก้องอยู่ในหัวเขาตลอด เขาได้ยินพันลีพูด เขาก็จำได้ทันทีว่านี่คือพันลี แต่ก็อยากจะเห็นหน้าคุณพระจันทร์ของตัวเอง พยายามจะสอดส่อง พันลีก็คุยเล่นกับเพื่อน เขารู้สึกว่าพันลีเป็นคนที่ขี้เล่นมาก หลังจากที่ได้ฟังพันลีคุยกับเพื่อนอะมันมีเสน่ห์มากๆ และเพื่อนๆเวลาคุยกับพันลีก็จะชอบบอกกับพันลีว่ามึงอย่าทำให้กูใจเต้นดิ เดี๋ยวกูก็ตกหลุมรักมึงอีกหรอก เพราะพันลีชอบแกล้งเพื่อน ชอบพูดว่าอ๋อครับ ได้ครับ แบบนี้กับเพื่อน เพื่อนก็หัวเราะเฮฮากันใหญ่ พันลีพอเห็นว่าเพื่อนเขินก็ยิ่งแกล้งเพื่อนหนักไปกว่าเดิม แต่เขาไม่ได้พูดกันพอขนาดนั้นนะคะ จะพูดเฉพาะตอนที่พันลีอยากแกล้งเพื่อน เขาก็คุยกันเรื่องดวลเหล้าว่าครั้งนั้นที่ไปดวลเหล้าอ่ะพวกเราแพ้มันได้ไงวะ ครั้งนี้ต้องเอาคืนนะเว้ยเขาก็คุยคุยกันเรื่องนี้ และมีการจะนัดไปกินเหล้าตอนเย็นกันด้วย ก็คุยกันไปเฮฮามาก ใกล้ก็คอยฟังสิ่งที่พันลีคุยกับเพื่อนๆ และตอนนี้เขาได้เห็นพันลีผ่านช่องเล็กๆแล้ว เพราะมีคนลงที่ชั้นสี่ และเหมือนว่าจะมีคนเข้ามาด้วย เหมือนพันลีก็ถูกดันเข้ามาเรื่อยๆ หลังจากที่คนออกไปคนใหม่เข้ามา พันลีก็ดันมาใกล้เขาจนตอนนี้จะอยู่ตรงหน้าเขาแล้วด้วย แต่พันลีไม่เห็นเขาเพราะว่าเขาตัวเล็กมาก และพันลีก็หันหลังให้เขาด้วยเขาก็ได้แต่มองพันลีจากข้างหลัง คือมันใกล้มาก เขารู้สึกใจเต้นแรงตลอดเวลา และยิ่งพันลีคุยหัวเราะกับเพื่อน แต่ไม่มีแววที่จะหันมาข้างหลังเลย เขาก็ยืนฟังไปอมยิ้มไป ทุกครั้งที่พันลีพูดคุยกับเพื่อนอ่ะ มันมีเสน่ห์มากอ่ะ มันทำให้ใจเขาเต้นตลอดเวลา ถึงแม้พันลีจะพูดหยาบกับเพื่อน แต่ทำไมทำให้ใกล้ใจตกหลุมรักได้ขนาดนี้ คือเขาเพ้อพบเพ้อฝันมาก และตอนนี้เขารู้สึกว่าเรื่องราวที่กันเล่าให้เขาฟังเมื่อกี้ มันได้ถูกลบล้างไปตอนที่เขาได้อยู่ในลิฟต์ได้ฟังน้ำเสียงของพันลี เออ เขาก็ฟังไปยิ้มไปนะคะ แต่มีคนที่ยืนอยู่ข้างเขาอ่ะ ก็ยืนมองเขาอยู่อย่างนั้น เขาตกใจมากตอนที่หันไปเจอ แล้วคนนั้นยิ้มให้เขา เขาพอเห็นคนนั้นยิ้มให้เขาน่าจะนานพอสมควรแล้ว เพราะเล่นหันหน้ามาทางเขาขนาดนี้ เขาเลยส่งยิ้มไปให้ แล้วคนนั้นก็ตกใจ เอามือกุมที่หัวใจ แล้วก็บอกว่าโห น่ารักมาก ยิ้มได้น่ารักขนาดนี้เลยเหรอครับ ทุกคนในลิฟต์ก็หันไปมองเพื่อนว่าเพื่อนชมใคร มีใครน่ารักในนี้ ก็มีแต่พวกเราไม่ใช่หรอ และเพื่อนคนนั้นเลยบอกว่า พวกมึงเงียบๆดิ มีคนอื่นอยู่ในนี้ด้วยนะเว้ย ไม่ได้มีแต่พวกเรา เพื่อนๆก็หันมาถามว่าใครก็มีแต่พวกเราไม่ใช่หรอ และคนนั้นก็เลยบอกว่าก็นี่ไงยืนอยู่ข้างๆกูเนี่ย เขาเข้ามาคนแรกเลยนะเว้ย ช่วยเบาๆหน่อย คนน่ารักของกูตกใจหมดแล้ว เพื่อนๆอยากรู้ว่าคนน่ารักที่คนนั้นหมายถึงคือใคร ก็พยายามจะสอดส่องดูว่าเอ้ย คนนั้นคือใคร พาลีก็พูดขึ้นว่า คนน่ารักอยู่ตรงไหนครับ กำลังจะเอื้อมมาดู แต่ลิฟต์ดันเปิดซะก่อน เพื่อนๆเลยไล่กันลงลิฟต์นะคะ ใกล้ใจอยากจะเห็นพันลีใกล้ๆเหลือเกิน อยากจะสบตากับพันลี แต่โชคชะตาก็ดันไม่ช่วยเขา และแถมเขาไม่ได้กดลิฟต์ด้วย ก็เลยไปเรียนสายนะคะวันนั้น แต่มันก็คุ้มกับการมาสาย เพราะเขาได้อยู่ใกล้คุณพระจันทร์นานกว่าที่เคยเป็น พอเขาเข้ามาก็มา present งานนะคะ ครั้งนี้เขาถูกกลุ่มทศแกล้งด้วย แต่ก็แกล้งไม่สำเร็จ เพราะใกล้ใจตั้งใจจะ present มาก ไม่ว่าทศหรือเพื่อนๆพยายามจะหาเรื่องมาถามเขา พยายามจะให้เขาโดนตัดคะแนน แต่ด้วยความที่เขาเตรียมข้อมูลมาดีและรอบคอบทำให้กลุ่มเขาผ่านไปได้ด้วยดี แต่กลุ่มทศก็โดนหักคะแนนด้วย เพราะว่าอาจารย์ให้ถามคำถามและถามไปถามมา แต่ทศดันตอบไม่ได้ เพราะมัวแต่จะมาจับผิดเขาเลยไม่สามารถตอบคำถามของกลุ่มตัวเองได้ ครั้งนั้นเขาเลยผ่านมาได้ เขาจะมีเพื่อนอีกสองคนที่เข้ามานะคะ คือเมย์กับพาย และหลังจากเรียนเสร็จเขาก็คุยกันว่า พวกมันไม่ยอมปล่อยพวกเราไปเลยใช่ไหม ไหนบอกว่าต่างคนต่างอยู่ เห็นชัดว่าตอนนี้กำลังแกล้งพวกเราอยู่ แต่ใกล้พยายามจะบอกเพื่อนไปว่า เออ ช่างมันเถอะปล่อยเขาไป เขาอยากทำอะไรก็ปล่อยเขาไป ถ้าเรายังเชื่อในตัวเองไม่มีใครทำอะไรเราได้ และเขาก็ยังชวนเพื่อนสองคนนี้ไปร่วมงานวันเกิดด้วย งานวันเกิดครั้งนี้เขาจัดที่ร้านหมูกระทะ เป็นร้านหมูกระทะที่อยู่แถวสยาม เขานัดกันตอนเย็นเพราะว่าช่วงเช้าเขาต้องไปงานหมั้นของคุณพ่อเขา แต่ช่วงเย็นไม่ได้กินเลี้ยงต่อนะคะ เขาก็เดินคุยกับเพื่อนมาเรื่อยๆ เพื่อนก็ถามใกล้ว่าจะไปเดินเล่นต่อไหม จะไปกินข้าวด้วยกันต่อไหม แต่ใกล้ก็ยังอ้ำอ้ำอึ้งอยู่ เพราะว่าเขาอยากจะไปเฝ้าคุณพระจันทร์ เออ คือที่ผ่านมาใกล้จะมีเวลาของตัวเองว่าเขาจะต้องไปหาคุณพระจันทร์ตอนไหน เขาจะไปเฝ้าพาลีตอนไหนตรงไหน ถึงจะได้เจอพาลี เขาจะมีที่ประจำของเขาก็คือหอสมุดข้างบนมันจะมีกระจกที่สามารถมองเห็นลานจอดรถได้ เขาจะรู้ว่าพาลีชอบมาจอดรถตรงนี้ แล้วก็ยืนสูบบุหรี่กับเพื่อนยืนคุยกับเพื่อนตรงนี้เวลานี้ เขาเลยคิดว่าวันนี้เขาอยากเจอคุณพระจันทร์อีก ที่ผ่านมาพยายามจะหาข้ออ้างเพื่อน แต่เหมือนจะโดนเพื่อนจับได้ เพราะว่าใกล้ยังไม่เคยไปกินข้าวกับเพื่อนวันนี้เวลานี้เลย เพื่อนสงสัยก็เลยตามไปดู และได้รู้ว่าใกล้ชอบพันลี และเพื่อนสองคนนี้เลยรู้ว่าใกล้ชอบพันลีมากนะคะ ครั้งนี้ก็เลยแซวๆใกล้ไปว่าอ๋อลืมไป วันนี้เป็นวันพุธนี่นา ใกล้ต้องไปเฝ้าคุณพระจันทร์อ้าๆปล่อยไปก็ได้ เพื่อนก็แซวใกล้อยู่สักพักหนึ่ง แต่ก็ยอมปล่อยให้ใกล้ไป ใกล้ก็ไปยืนเฝ้าคุณพันลีนะคะ น่ารักมาก เป็นการแอบชอบที่แบบโอ้น่ารักอ่ะ เขาก็ไปยืนมองพันลี และรู้ด้วยว่าพันลีจะทำอะไร จะคุยกับใคร และก็จะขับรถไปกี่โมง ขับรถสีอะไร รถป้ายทะเบียนอะไร <laughs> คือรู้หมดเลย เพราะเขาดูพันลีตลอด แล้วก็ได้รู้ความเคลื่อนไหวของพันลีด้วย มันแอบน่ากลัวนิดนึง <laughs> เหมือน stalker เลยนะคะ เขาก็รู้ชื่นชมพันลีไป แต่สักพักหนึ่งพี่ดอมวิ่งมาหาเขาด้วยความตกใจมาก แล้วก็บอกใกล้ว่าทำไมไม่รับสายล่ะ พี่เป็นห่วงมากเลยนะ โทรมาตั้งหลายสายทำไมไม่รับโทรศัพท์ ถ้าไม่โทรหาเพื่อนใกล้ก็ไม่รู้ว่าใกล้อยู่ที่นี่ ใกล้ตกใจมาก คือเขาตกใจที่พี่ดอมมาหาเขา และก็ตกใจกลัวว่าพี่ดอมจะรู้ว่าเขามาแอบดูพันลี ก็รีบเดินไปหาพี่ดอม และก็ขอโทษขอโพยพี่ดอมไป พี่ดอมจะโทรมาถามเรื่องพรุ่งนี้ว่าจะกลับบ้านพร้อมเขาไหม เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะไปร่วมงานบ้านของคุณพ่อใกล้ด้วย ใกล้เลยกลับกับพี่ดอมวันนั้น พยายามจะแถๆไป แต่เรามีความรู้สึกว่าพี่ดอมน่าจะรู้ว่าใกล้แอบชอบพันลีเออมันก็จะมีใน part ต่อไปว่าทำไมเรารู้สึกว่าพี่ดอมรู้นะคะและเราก็จะตัดไปวันพรุ่งนี้เลยตอนเช้าเขาไปงานหมั้นของคุณพ่อตอนเย็นก็ไปงานเลี้ยงและหลังจากนั้นเราจะตัดไปงานวันเกิดของใกล้เลยใกล้กำลังเดินทางไปที่ร้านหมูกระทะแล้วก็โทรตามโทรเช็คเพื่อนๆว่าเพื่อนถึงไหนกันแล้วเพื่อนก็คอยส่งข้อความมาหาแล้วก็มีคนส่งข้อความมาอวยพรเยอะมากๆเพราะครอบครัวตระกูลของใกล้เป็นคนค่อนข้างกว้างขวางคนที่เข้ามาอวยพรก็จะมีสองประเภทประเภทแรกก็คือญาติประเภทที่สองก็คือคนที่ต้องการหาผลประโยชน์จากพ่อเขาวันนี้เขาไม่ได้ขับรถไปโบกแท็กซี่ไปนะคะระหว่างทางที่นั่งแท็กซี่เนี่ยคุณลุงแท็กซี่ก็พยายามจะถามใกล้เหมือนจะหลอกถามว่าจะไปไหนลูกจะไปกินข้าวกับแฟนหรอจะไปรับแฟนหรอนู่นนั่นนี่นะคะก็จะเป็น moment ของคนขับรถไปเรื่องเนี้ยรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะเขาพยายามจะสอดแทรกความน่ารักของใกล้ไปในทุกๆรายละเอียดแม้กระทั่งตอนที่อยู่กับคนแปลกหน้าใกล้ก็จะมีความน่ารักไปอีกแบบนึงและพอมาถึงร้านตอนนี้ก็มีพี่เบฟพี่ดอมพายกับเมย์กำลังจะตามมานะคะส่วนตอนนี้ที่รักมาแล้วแต่พี่ฟ้ายังไม่มานะคะใกล้พอได้รู้ว่าที่รักจะมาและพี่ฟ้ามาด้วยในใจหนึ่งเขาก็แอบคิดว่าอยากจะให้พันลีมาด้วยจังคุณพระจันทร์ของเขาจะมาหรือเปล่าก็มีความหวังนิดๆถึงแม้จะรู้ว่าความหวังนั้นอ่ะมันไม่ได้มีมากพอแต่เขาก็อยากจะมีหวังบ้างเขาก็นั่งรอเพื่อนๆแล้วก็บอกให้ทุกคนไปตักอาหารได้เลยและสักพักหนึ่งคนที่เขาอยากให้มาที่สุดก็มานั่นก็คือพันลีนั่นเองตอนที่พันลีเดินเข้ามาทุกคนดูตกใจมากโดยเฉพาะใกล้ใกล้ไม่คิดว่าพันลีจะมาและเพื่อนอีกสามคนก็ตกใจเหมือนกันไม่คิดว่าพันลีจะมาด้วยแต่พี่ดอมที่รักพี่เบฟเหมือนจะรู้ว่าพันลีมาด้วยพี่ดอมพอเห็นปฏิกิริยาของใกล้ก็เลยบอกกับใกล้ว่าเออขอโทษพี่ลืมบอกไปว่าพันลีจะมาด้วยกลัวว่าที่รักจะไม่มีเพื่อนคุยใกล้ก็ได้แต่พยักหน้าทำตัวไม่ถูกเลยนะคะตอนนี้เพื่อนสามคนพยายามจะถามว่าโอเคไหมต้องการตัวช่วยหรือเปล่าใกล้หูแดงมากมันเห็นได้ชัดเลยเพื่อนพยายามจะดูแลใกล้กลัวใกล้จะเป็นอะไรซะก่อนพันลีก็มานั่งตรงข้ามใกล้นะเพราะก่อนหน้านี้ที่ว่างมันก็โอเคแล้วแถวที่ใกล้นั่งมันเต็มแล้วเหลือแต่ฝั่งของที่รักซึ่งที่รักก็เว้นไว้ให้พี่ฟ้าแต่ข้างๆก็มีพี่เบฟกับพี่ดอมที่นั่งที่เหลืออยู่ก็เอาไว้วางของขวัญหมดแล้วแต่พอพันลีมามันก็ไม่มีที่นั่งไงที่รักก็ไม่ยอมขยับให้เพื่อนเพราะว่ากลัวพี่ฟ้าจะนั่งไม่สบาย <laughs> แบบน่ารักมากนะคะพันลีก็ด่าเพื่อนไปว่าแหมมึงเห็นแฟนดีกว่าเพื่อนได้ไงวะเนี่ยเขาก็เด้งเถียงกันไปจนใกล้บอกว่างั้นเราต่อโต๊ะไหมจะได้นั่งกันสบายๆซะหน่อยเหมือนที่รักจะเกรงใจไม่อยากจะให้ใกล้ต่อโต๊ะแต่ใกล้ก็โกหกไปว่าเหลือเพื่อนเขาอีกหลายคนที่ยังไม่มาต่อโต๊ะเลยถึงแม้จะไม่มีใครมาแล้วนอกจากพี่ฟ้าแต่ใกล้ไม่อยากให้ที่รักกับพันลีรู้สึกไม่สบายใจ เขาก็เคลียร์ที่นั่งกันได้ พันลีนั่งตรงข้ามกับใกล้ด้วย โมเมนต์แบบน่ารักมากนะคะ คือนี่แหละเรียกว่าพรหมลิขิต ต่อให้เขาจะไม่เจอกันที่ลิฟต์แต่เขาก็ได้เจอหน้ากันใกล้ๆ แล้วเขาก็แนะนำตัวอะไรกันไปนะคะ พันลีแบบน่ารักมาก มีการหันไปแกล้งที่รักด้วยว่าพี่ฟ้าไม่มาแล้วพี่ฟ้าวนรถกลับไปแล้ว เพราะว่ารถติด ที่รักเนี่ยหน้ามุ่ยเลย ใกล้ก็มองการกระทำของสองคนนี้ มันน่ารักมากนะคะ และที่รักก็ตึงตังเดินออกไปโทรหาพี่ฟ้า กลัวว่าพี่ฟ้าจะไม่มา พอที่รักเดินออกไป พี่ดอมกับพี่เบฟก็หัวเราะ ใกล้ก็งงว่าเออมันคืออะไรกันแน่ จนใกล้ถามพี่ดอมว่าเออมีอะไรหรือเปล่าครับ พี่ดอมเลยเล่าว่าก็พาลีดีไปแกล้งที่รักบอกว่าพี่ฟ้าจะไม่มาแล้ววนรถกลับแล้วพันลีก็หัวเราะ ยิ่งช็อตที่เขาเห็นพันลีหัวเราะ เขาตกอยู่ในภวังค์สักพักหนึ่งเลย จนพี่ดอมบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าเรื่องเป็นยังไงก็ถามเจ้าตัวดูสิ พี่ดอมก็โบยมาให้พันลี พันลีก็หันมาพูดกับใกล้ว่าอยากรู้เหรอครับ จะลองเดาดูหรือว่าจะให้ผมพูดความจริงเลย ไกก็นิ่งไปสักพักตอบตะกุกตะกักว่าเออความจริงเลยก็ได้ครับพาลีก็เลยเล่าให้ฟังนะคะ คือโมเมนต์น่ารักมาก และหลังจากที่พี่ฟ้ามาเขาก็ให้ของขวัญกัน ครั้งนี้ทุกคนก็เดินไปตักน้ำ ใกล้ได้อยู่โต๊ะสองคนกับพาลี ตอนแรกก็งอแงกับเพื่อนไม่อยากจะให้เพื่อนไปหมด ให้เพื่อนอยู่เป็นเพื่อนหน่อย แต่เพื่อนเหมือนจะรู้งานนะคะ ก็ลุกไปหมดเลย พาลีก็มองการกระทำของใกล้ตลอด และพอเพื่อนใกล้จะมา พาลีเลยขออนุญาตไปตักน้ำ ถามใกล้ด้วยว่าใกล้อยู่คนเดียวได้ใช่ไหมครับ ใกล้ก็รีบพยักหน้าเลยว่าเอออยู่คนเดียวได้สิ พาลีเลยบอกว่าก็เห็นเมื่อกี้งอแงกับเพื่อนอยู่ แล้วก็ส่งยิ้มล้อๆมาให้เขา ตอนนี้ก็คือแบบใกล้ระเบิดแล้วระเบิดอีกนะคะ พาลีก็เดินไป แล้วก็ไปยืนคุยกับพี่ดอมสักพักใหญ่ๆเลย มีสีหน้าเคร่งเครียดด้วย คือตอนเนี้ยเขาไม่รู้ว่าเขาแอบเผลอมองพาลีบ่อยไปหรือเปล่า แต่เพื่อนก็คอยปามเขานะว่าเออเขาสนใจแต่พาลีตลอดเลย ระวังพาลีจะจับได้นะ เพื่อนก็แซวๆใกล้ไปนะคะ แล้วก็บอกกับใกล้อีกว่าวันเกิดปีนี้ของใกล้มีความสุขมากเลยนะ แบบใกล้ก็คือมีความสุขจริงๆนะคะ แล้วเราจะตัดมาตอนที่เขานั่งกินหมูกระทะกันเลย ที่รักพอเห็นว่าพันลีสั่งกุ้งมาเยอะมาก ก็เลยหันไปด่าพันลีว่านี่จะสั่งมากินคนเดียวเลยเรื่องไง ไม่คิดจะย่างให้เจ้าของวันเกิด ไม่คิดจะแกะให้เจ้าของวันเกิดเรื่องไง เพื่อนเจ้าของวันเกิดก็ต้องแกะให้นะ ไม่ใช่กินคนเดียวตะกะมากที่รักก็ด่าพันลีนะคะ หนึ่งสิ่งเลยก็คือเกรงใจใกล้ และอีกหนึ่งอย่างก็คืออยากจะให้พันลีแกะกุ้งให้ตัวเองด้วย แต่พี่ฟ้าก็หันมาบอกว่าเดี๋ยวพี่แกะให้ครับ ที่รักเลยปล่อยพันลีไป พันลีก็ไม่ได้สนใจทำหูทวนลม แล้วก็นั่งแกะกุ้งของตัวเองไป ใกล้มองพันลีตลอด แล้วก็คิดในใจว่าพันลีชอบกินกุ้งเหมือนเขาเลย ดีใจจังที่พันลีชอบอะไรเหมือนเขาด้วย เขาก็นั่งมองพันลีแกะกุ้งไป พันลีน่าจะชอบกินกุ้งมากๆนะ กุ้งยังไม่หายร้อนเลยก็แกะแล้ว เขาก็คอยสังเกตทุกการกระทำของพันลีเลย จนเพื่อนสะกิดแขนว่าเออมองเยอะเกินไปนะ และก็มีแวบหนึ่งที่สบตากันด้วย และมันจะมีโมเมนต์ตอนปิ้งหมูด้วย เพราะว่าใกล้เกรงใจพันลี ก็เลยไม่อยากจะล้ำเขตพันลี พยายามจะย่างหมูริมๆ จนพันลีดุไปบอกว่าย่างตรงนี้สิจะได้สุกเร็วๆ แบบน่ารักมากนะคะ เขาก็กินกันไปสักพักหนึ่ง แล้วก็มีแวบหนึ่งที่เขารู้สึกว่าพันลีจ้องเขาอยู่ เขาเลยเงยหน้าขึ้นมามอง และพาลีก็ยื่นกุ้งจานโตมาให้เขา และก็พูดกับใกล้ว่าวันนี้ไม่ได้มีของขวัญวันเกิดให้ พอรู้ว่าใกล้ชอบกุ้งก็เลยแกะกุ้งให้เป็นของขวัญวันเกิด ปีนี้อายุครบยี่สิบใช่ไหม เราแกะกุ้งให้ยี่สิบตัว สุขสันต์วันเกิดนะใกล้ใจ ขอให้มีความสุขมากๆ และเขาก็อวยพรวันเกิดของใกล้ได้น่ารักมากๆนะคะ และเราประทับใจฉากนี้มากๆ มันเป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆ แต่ได้รู้เลยว่าพาลีเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดมาก มันเป็นของขวัญที่ดูจะไม่มีมูลค่า แต่มันมีมูลค่าต่อจิตใจคนอ่านและใกล้ใจมากๆ ใกล้ก็ตกตะลึงเลย คือการกระทำของพาลีทำไมมันน่ารักขนาดนี้ คุณพระจันทร์โรแมนติกมาก ที่รักก็ชมเพื่อนนะคะ ว่าโหไม่คิดเลยนะ วิธีทำความรู้จักของพาลีสุดยอดไปเลย ก็ถูกที่รักชมไปหนึ่งแมตช์และใกล้ก็รับกุ้งมา กินไปยิ้มไปคืออิ่มอกอิ่มใจมาก จนเพื่อนแอบแซวไม่ได้ ก่อนหน้านี้เพื่อนก็ย่างกุ้งแกะกุ้งให้ใกล้ใจ เพราะอยากจะดูแลเจ้าของวันเกิด แต่คงจะไม่ต้องแล้วแหละ เพราะว่ามีกุ้งตั้งยี่สิบตัวจากพันลี ใกล้ก็คือนั่งกินกุ้งอย่างเดียวเลย และบรรยากาศมันก็อบอุ่นมาก ใกล้ก็เป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ ถ้ามีคนถามก็จะตอบบ้าง ส่วนใหญ่ที่คุยกันก็จะเป็นฝั่งพี่ดอมพี่เบสที่รักแล้วก็พี่ฟ้า เขาก็คอยเสริมคอยอะไรบ้าง พาลีก็เป็นคนพูดเก่งอัธยาศัยดีเหมือนกัน ชวนคนอื่นคุยได้เก่งมาก วันนั้นเขามีความสุขมาก แล้วเราจะตัดไปหลังงานเลี้ยงจบลงเลย ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับ ตอนนี้พาลีก็น่าจะกลับไปแล้ว เพราะว่าเขาเห็นพาลีออกไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือเขากับเพื่อนๆนะคะ ตอนแรกพี่ฟ้าจะอาสาไปส่ง แต่เขาเกรงใจไม่อยากจะให้พี่ฟ้าวนไปวนมา เขาสองคนอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวกลับกันเอง พี่ฟ้าไม่ต้องเป็นห่วง เขาก็เลยเดินแยกออกมา เขาต้องไปส่งกันขึ้นรถเมล์ ส่วนตัวเขาค่อยนั่งแท็กซี่ไปที่คอนโด เพราะว่าคอนโดเขาก็ไม่ได้ไกลจากตรงนี้มาก และเขาก็เดินไปส่งกันที่ป้ายรถเมล์ รอรถเมล์อยู่นานมาก แต่สรุปรถเมล์ก็มานะคะ ตอนแรกกันนะไม่อยากจะให้ใกล้มารอแบบนี้ แต่ใกล้ก็ให้เหตุผลไปว่าเขานั่งแท็กซี่ถึงแป๊บเดียว แต่เขาเป็นห่วงกันไง และหลังจากที่รถเมล์มาเขาก็แยกย้ายกันนะคะ ใกล้ยืนรออยู่ป้ายรถเมล์รอแท็กซี่ แต่แท็กซี่ไม่ค่อยมี เขาก็เลยเดินวนไปที่หน้าห้าง เพื่อจะไปรอแท็กซี่ตรงนั้น แต่รอเท่าไหร่แท็กซี่ก็ยังไม่มา จนฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว เขาก็คิดกับตัวเองอยู่นานมากว่าจะเข้าไปหลบฝนดีไหม หรือว่าจะรอแท็กซี่อีกสักพักหนึ่ง เพราะว่าฝนมันไม่ได้ตกแรงมาก เขาก็ยืนรออยู่อย่างนั้นนะคะ และฝนมันก็ค่อยลงเม็ด แต่พรหมลิขิตบันดาลชักพา ก็มีรถหรูคันหนึ่งแล่นเข้ามาในห้าง นั่นก็คือพาลีนั่นเอง พาลีลดกระจกลงมาบอกให้ใกล้ขึ้นรถ ใกล้ก็งงกับสถานการณ์อยู่ เขาก็ลังเลว่าจะเอาไงต่อดีจะขึ้นรถเลยไหม เพราะว่าตอนนี้เขาประมวลผลไม่ทัน เขาว่าขึ้นมาเร็วๆครับฝนกำลังตกแล้ว นี่ลีเองอย่าไปส่งเอง และก็โดนคุณพาลีดุด้วย เพราะว่าใกล้ใช้เวลาคิดสักพักเลย จนหัวเปียกหมดเลยนะคะพอขึ้นรถมาได้ พาลีก็รีบหยิบเช็ดชู่มาซับผมให้ คือแบบโมเมนต์น่ารักมากนะคะ ตอนแรกใกล้ตกใจมาก พยายามจะขอมาเช็ดเอง และพยายามจะบอกว่าเขาไม่เป็นไร แต่พาลีก็ดุไปบอกว่าอย่าดื้อสิครับ พอได้ยินคำว่าดื้อเนี่ยคือใจละลายไปเลย ก็ปล่อยให้พาลีเช็ดเอาทิชชู่ซับทีละนิดทีละนิดโมเมนต์หวานฉ่ำมากนะคะ และหลังจากซับอะไรกันเสร็จ เขาก็ขับรถออก ขับรถไปได้สักพักหนึ่ง ก็รู้สึกว่าใกล้เก่งมาก พาลีเลยบอกว่าเขาแวะซื้อของขวัญให้ใกล้ที่ห้างน่ะ แล้วก็ยื่นของขวัญมาให้ใกล้ และยังบอกด้วยว่าเขารู้สึกว่าของขวัญที่เขาให้ใกล้ไปมันยังไม่มาก เขาอยากจะหาของขวัญเล็กๆให้ใกล้อีกหนึ่งชิ้น ใกล้จะได้เก็บไว้ได้ ใกล้ก็รับมา แล้วก็บอกพาลีไปว่าแค่กุ้งก็พอแล้ว เราประทับใจมาก แต่พาลีก็บอกว่าไม่ได้สิ เราอยากจะให้ใกล้มากกว่านี้ เขาก็คุยกันแบบมุ้งมิ้งมาก แล้วพาลีก็บอกให้ใกล้เปิดของขวัญด้วย ใกล้ก็ค่อยๆเปิดของขวัญออกมา มันเป็นต้นกระบองเพชรนะคะ และมีการวาดลวดลายบนกระถางอีกด้วย พาลีก็อธิบายว่าทำไมถึงซื้อกระบองเพชรชิ้นนี้ พาลีบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ในห้างหรอก ตอนแรกเขาก็เดินหาในห้างแหละ แต่ไม่มีอะไรถูกใจ เขาเลยขับรถออกมามาซื้อใกล้ๆห้าง เป็นร้านประจำของเขา และเห็นว่าต้นกระบองเพชรต้นนี้มันน่ารัก ตอนยืนอยู่หน้าร้านเขาพยายามจะเสิร์ชหาข้อมูลดูว่ามีกระบองเพชรต้นไหนที่มีความหมายดีๆบ้าง เขาเลยเลือกชิ้นนี้มาความหมายของต้นกระบองเพชรนี้ก็คือเป็นต้นไม้แห่งการปกป้อง เขาอยากจะมอบกระบองเพชรชิ้นนี้ให้ เป็นตัวแทนการปกป้องจากเขา เขาอยากจะปกป้องใกล้ใจจากความเสียใจทุกอย่าง ซึ่งมันกินใจของใกล้มาก เพราะใกล้เจอเรื่องราวมากมายมาพอสมควร แล้วพอได้ยินพาลีพูดแบบเนี้ย เหมือนบอกน้ำตาแตกนะคะ เขาไม่อยากจะร้องไห้ต่อหน้าคนที่แอบชอบ และยิ่งใกล้ชิดกันครั้งแรกด้วย เขาไม่อยากแสดงมุมนี้แต่มันก็ห้ามไม่ได้ พาลีเหมือนจะเห็นว่าใกล้นิ่งไป และพอหันมาเห็นใกล้น้ำตาคลอ เขาก็รีบถามใกล้ว่าเป็นอะไร ใกล้เป็นอะไรครับ ใกล้ก็ลนมาก ก็เลยแถไปว่าเออเราดีใจมากเกินไปนะ เราประทับใจกับของขวัญชิ้นนี้มากเลยร้องไห้นะ พาลีพอได้ยินคำตอบนี้ก็หัวเราะนะคะ แล้วก็บอกใกล้ว่าชอบมันให้น้อยลงหน่อยก็ได้ ใกล้จะได้ไม่ต้องเสียน้ำตาไง เราไม่อยากจะเห็นน้ำตาของใกล้อ่ะ ใกล้ก็คือช็อตไปเลยนะคะ เขาไม่สามารถชอบของขวัญชิ้นนี้ให้น้อยลงได้ แต่เขาจะไม่ร้องไห้ เขาจะชอบเท่าเดิม แต่เขาจะไม่ร้องไห้แล้ว แต่พาลีก็ยังบอกอีกว่า แต่บางทีเขาก็อยากเห็นใกล้ร้องไห้นะ เขาอยากรังแกให้ใกล้ร้องไห้อีก มันเป็นอารมณ์เหมือนแบบอยากแกล้งเด็กคนนึงให้งอแง และก็เป็นคนที่คอยโอเองก็แบบน่ารักมากและมีความรู้สึกว่าพาลีก็น่าจะมีใจให้ใกล้อยู่นะแล้วว่าสองคนเนี้ยน่าจะชอบกันแหละเออและระหว่างที่ขับรถไปเขาก็คุยกันไปถามนู่นถามนี่จนมันมีช่วง dead air ช่วงหนึ่งและก็เป็นช่วงที่รถติดด้วยรู้สึกว่าพาลีจะหงุดหงิดเพราะว่าไฟแดงนานมากแล้วก็มีทุกแยกเลยจนพาลีหันมามองใกล้ใกล้รู้สึกว่าพาลีกำลังหงุดหงิดและเหมือนต้องการจะขอกำลังใจจากเขาเขาไม่รู้จะทำอะไรให้ได้นอกจากยิ้มไปให้สุดเป็นยิ้มที่กว้างที่สุดตั้งแต่เขายิ้มมาเลยพอพาลีเห็นว่าใกล้ยิ้มให้ก็ยิ้มตอบนะคะและยังบอกใกล้อีกว่าเขาอยากเห็นรอยยิ้มของใกล้จังใกล้ก็คือโดนช็อตไปหลายรอบมากพาลีอยากเห็นรอยยิ้มเขาหรอและสักพักหนึ่งพาลีก็เปิดเพลงแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยแรปให้เขาฟังด้วยใกล้ก็อมยิ้มยิ่งเห็นตอนที่พาลีแรปเขายิ่งเอ็นดูเลยยิ้มให้กว้างกว่าเดิมพาลีพอเห็นว่าใกล้ยิ้มให้ก็เลยบอกกับใกล้ว่าคุ้มแล้วตอนแรกก็รู้แหละว่าตัวเองจะเขินถ้าแรปให้ใกล้ฟังเพราะเป็นครั้งแรกเลยที่เขาได้แรปต่อหน้าคนอื่นแต่พอเห็นใกล้ยิ้มให้ก็รู้สึกคุ้มแล้วเขาก็พากันไปส่งยันคอนโดเลยตอนแรกใกล้จะให้ส่งแค่ข้างหน้าแต่ของใกล้ค่อนข้างเยอะเพราะมีของขวัญของหลายคนพาลีเลยขับไปจอดให้ที่ลานจอดรถและก่อนจะลงเหมือนใกล้กำลังจะหาอะไรอยู่สักพักหนึ่งก็มีคนมาเคาะกระจกและพาลีก็พูดขึ้นว่ามึงยังเสือกจำรถกูได้อีกนะเพื่อนที่อยู่คอนโดเดียวกับใกล้ดันมาเห็นเขาพอดีก่อนหน้านี้เขาเคยถามใกล้แล้วว่าอยู่คอนโดไหนพอใกล้บอกระยะทางอะไรเงี้ยเขาก็พอจะจำได้เพราะว่าคอนโดนี้เป็นคอนโดของเพื่อนเขาและเขาก็มาคอนโดนี้บ่อยพอสมควรเพราะว่ามาเชียร์บอลกับเพื่อนและก็ได้บอกใกล้ไปแล้วด้วยว่าเพื่อนเขาก็อยู่คอนโดนี้เหมือนกันแต่ไม่คิดว่าจะได้เจอวันนี้เพื่อนก็ชะโงกหน้ามาแซวว่าเพื่อนลีมาทำอะไรครับวันนี้ไม่มีดูบอลนะพาลีก็เลยบอกไปว่ามาส่งคุณใกล้น่ะใกล้เนี่ยพอได้ยินสรรพนามที่พาลีเรียกก็คือแบบใจระเบิดเลยไม่มีใครเรียกเขาแบบนี้นอกจากแม่ของเขาเพื่อนก็แซวๆไปแต่ก็โดนพาลีไล่แต่ก่อนจะไปเพื่อนยังบอกว่าขอห้าร้อยได้ไหมเพราะตอนนี้กูถูกเมียลงโทษให้เงินมาร้อยเดียวเองกูจะไปซื้อของกินที่เซเว่นน่ะกลัวว่าจะไม่พอพาลีก็ถามเพื่อนกลับว่าแต่ถ้ามึงไม่เห็นกูมึงจะพอไหมเพื่อนก็เลยบอกว่าก็ต้องพอดิแต่พอเห็นมึงแล้วก็ไม่พออ่ะขอหน่อยพาลีด่าเพื่อนแต่ก็ควักเงินให้นะคะและก็ยังบอกเพื่อนอีกว่ามึงนี่นะไม่เป็นพ่อบ้านใจกล้าเลยต่อไปก็หัดต่อต้านบ้างดีแต่เพื่อนเนดันตอบมาว่าถ้ามึงมีก็คงจะเป็นเหมือนกูแหละแล้วพาลีก็บอกไปว่าแล้วกูจะเป็นแบบไหนล่ะพาลีได้ถามไปเนเลยบอกว่ามึงต้องเชื่อฟังเมียเพราะว่าถ้าต่อต้านเมียก็จะโดนแบบกูไงพาลีพอได้ยินคำตอบเพื่อนก็หัวเราะออกมาเลยและก็ยื่นเงินให้เพื่อนไปและก่อนจะไปเนก็หันมาทักทายใกล้ด้วยเราลืมเล่าไปว่าก่อนหน้านี้เขาแนะนำตัวให้กันฟังแล้วและเขาก็ลากันตรงนั้นใกล้ไม่ได้ขึ้นไปเลยรอให้พาลีขับรถไปก่อนเขาไม่รู้หรอกว่าพาลีจะหันมายิ้มให้เขาเหมือนที่เขายืนยิ้มให้หรือเปล่าแต่ว่าเขาอยากยืนส่งคุณพระจันทร์น่ารักมากนะคะในฉากนี้